ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ Infinix ZERO 40 5G ครับ เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Infinix เลยนะครับ เป็นสมาร์ทโฟนตัวแรงสำหรับคลิปนี้ผมก็จะนำเข้ามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม ROV เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเขาเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคาหมื่นกลางๆนะครับทุกคนมาพร้อมกับสเปคการใช้งานที่ดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยตัวชิปที่ได้มาจะเป็นตัว Dimensity 8200 Ultimate 5G ครับ test คะแนน AnTuTu ออกมาแล้วก็นี่เลยครับผมทะลุ 800,000 เลยนะครับ ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับ ยังไม่พอครับเขามาพร้อมกับแรม 24 กิกครับผม แรมจริง 12 กิก แรมเสริม 12 กิกนะครับ แล้วก็หน่วยความจำเนี่ยให้มาที่ 512 กิกครับผม เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาหมื่นกลางๆ ที่ได้สเปคการใช้งานมา โอ้โห ดีจริงๆครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเกมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เขาก็จะมีตัว X Boost นะครับผม เป็นเครื่องไม้เครื่องมือช่วยในการเล่นเกมเนาะ ก็ดู frame rate ได้ครับผม เนี่ยครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าต่างๆ ตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคน ในเรื่องการชาร์จบายพาสเนี่ยก็มีมาให้ใช้งานเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็โอเค เข้าเกมมาได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตั้งค่ากราฟิกครับผม ภาพ HD เปิดสูงมากได้ การแสดงผลดันไปสูงมากได้นะครับ Particle เปิดสูงมากได้ครับ ก็คือปรับสุดได้ทุกอย่างเลย ตรงนี้ก็ปรับสุดได้ทุกอย่างเลยครับ ก็แน่นอนแหละครับ ชิปตัวนี้เป็นตัวแรงอยู่แล้วเนาะ เตรียมพร้อมครับผม เตรียมพร้อม อันนี้ผมเร่งสุดแล้วนะ เลือกตัวละครของเขานะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็โอเค ถือว่าเลือกได้ทันเขาอยู่ วิดีโอ skin ก็ โอ้โห เนียน smooth จอสวยใสมากครับ
หอกของข้าจะนำมาซึ่งความยุติธรรม
นี่ อย่างเท่บอกเลยนี่ครับ feeling ในการ touch ดีมาก สเปคของเขาเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า Infinix ZERO 40 5G นะครับ ก็เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาหมื่นกลางๆนะครับผมมาพร้อมกับหน้าจออยู่ที่ 6.78 นิ้วนะครับทุกคนก็เป็นจอโค้งเนาะความละเอียดเป็น Full HD Plus นะครับ แล้วก็ภายในหน้าจอเนี่ยแน่นอนเป็นจอ AMOLED อยู่แล้วนะครับ Refresh Rate ให้มาสูงอยู่ที่ 144 Hz เลยนะครับ ชิป MediaTek Dimensity 8200 Ultimate 5G ครับผม แรม 12 กิกบวกเพิ่มได้อีก 12 กิกนะครับ หน่วยความจำให้มาที่ 512 กิกครับ กล้องหน้าเซลฟี่อยู่ตรงนี้ก็ได้ความละเอียดมาที่ 50 เมกะพิกเซลเลยนะครับผม ก็มีกันสั่นมาให้ด้วยนะ กล้องหน้าเนี่ยเวลาถ่ายวิดีโอนะครับ ก็ถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ 4K เลย กล้องหลังมีความละเอียดหลักอยู่ที่ 108 เมกะพิกเซลเลยครับผม ก็ตัวนี้เนี่ยกล้องหลังก็จะมีกันสั่น OIS EIS มานะครับวิดีโอก็อัดได้สูงสุดอยู่ โอ้โห 4K 60 fps เลย กันสั่นทำมาได้จึ้งมากครับ ตัวนี้เนี่ยทำมาได้ดีมาก เลนส์มุมกว้างครับ ความละเอียดให้มาที่ 50 เมกะพิกเซลเลยครับรูรับแสงอยู่ที่ f 2.0 ครับ ก็กล้องหลัง 3 เลนส์ครับผม แบตเตอรี่ของเขานะครับให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมชาร์จ 45 วัตต์นะครับ ชาร์จไร้สายก็รองรับ ตัวนี้เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 20 วัตต์เลย แล้วก็ สามารถที่จะชาร์จย้อนกลับให้ gadget แบ่งไฟของเราเนี่ยให้เครื่องอื่นได้นะครับ ก็ชาร์จให้เครื่องอื่นก็สูงสุดอยู่ที่ 10 วัตต์นะครับผม แล้วก็การได้ใช้งานต่อเนื่องยาวๆ ตัวนี้เนี่ยเขาการันตีเลยว่าอัปเดต Android เนี่ยได้ถึง Android เวอร์ชัน16 เลยนะครับ ก็ใช้ยาวๆเลยเนาะ เป็นมือถือที่ขายใน rate ราคาหมื่นกลางของทาง Infinix นะครับผม ก็ถ้าถามว่าเป็นยังไงบ้างดีไซน์ตัวเครื่องคือสวยอยู่แล้วนะครับ วัสดุอะไรต่างๆเนี่ยทำออกมาได้สวยได้ดูดีเลยนะครับผม รุ่นนี้เขาทำตลาดในช่องทางออนไลน์ก่อนนะครับทุกคนก็คือก็จะมีแบบ วางจำหน่ายใน Shopee Lazada แล้วก็ TikTok Shop นะครับ ก็โอเคมา เดี๋ยวเรามาลุยกันครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ping ผมทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเนี่ย สัญญาณก็เต็มอยู่นะเนี่ยครับ สัญญาณก็เต็มขีดอยู่ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นที่อะไร เอาจริงๆ ผมเจอปัญหาบ่อยมากเลยนะ น่าจะเป็นเครือข่ายที่ผมใช้งานอยู่แล้วครับนะโอเค น่าจะปกติแล้ว ผมใช้เครือข่ายที่เขาถูกทิ้งไปแล้วนะ ก็คือไปควบรวมกับคนอื่นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สัญญาณบอกตามตรงเลยว่าห่วยมากครับเอาจริงๆ อยากจะย้ายไปค่ายอื่นแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ได้ศึกษายังไม่ได้แบบดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ในพื้นที่ที่เราอยู่ โอเคครับ มาพอด่าหน่อยก็กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้ว ภาพสวยกราฟิกสวยมากครับ Frame rate จากที่ผมได้ลองสัมผัสก่อนหน้านี้นะ อันนี้ผม spoil เลยแล้วกันนะ ก็คือค่อนข้างที่จะนิ่งครับ 59 60 อยู่ประมาณนี้ครับสำหรับตัว frame rate ของเขานะครับ ถือว่าโอเคมาก แต่สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือตัวเนี่ยครับ feeling ในการ touch เอย แล้วก็ตัวภาพเอยตัวกราฟิกเอยเนี่ยคือแบบคือสวยมากครับ
ไม่ถอยกลับแม้
ลำโพงคู่เสียงดังแบบ กระหึ่มดีอยู่แล้วนะครับ
ความถูกต้องเท่านั้น
ไปไหนจ้าไปไหนจ้า โอ้โห มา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 ช่วยหน่อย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  เอามันเอามันเอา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 
You have defeated an enemy.
เราก็เกือบไม่รอดนะเนี่ยอุ้ยมันมาแล้ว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 ไปไหนไปไหน จะไปซ่าใส่เขา
ไม่ถอยกลับแม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
โอเคกลับบ้านก่อนดีกว่าเนาะไม่งั้นไม่รอด ก็ประมาณนี้นะครับในช่วงที่เราฟาร์มนะครับผมช่วงที่เริ่มเกมมาได้ก็โอเคเจอแบบ ping แดงๆอยู่ตอนนี้ก็เขียวแล้วเล่นได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปั๊มวงปั๊มเวลให้มันได้เยอะๆก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะตัดกลับมาให้ทุกคนดูในช่วงชุลมุนอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เวลาในเกมก็ 16 นาทีแล้วนะครับเป็นยังไงบ้าง feeling ในการเล่น ความร้อนคุมได้ดีมากครับแล้วก็ feeling ในการเล่นเนี่ยก็ยังคงลื่นไหล smooth ดีนะครับทุกคน เรียบร้อยไปซะ แยกส่วนไปซะ สำหรับการเล่นเกมต่อเนื่องเนี่ยผมว่าเขาทำออกมาได้ดีมากนะ ภาพสวย feeling ในการ touch ดีลำโพงแบบกระหึ่มดีนะครับคือโอเคมากเลยทุกคนในเรื่องการเล่นเนี่ยเล่นมาเกือบจะ20 นาทีแล้วนะครับต่อเนื่อง ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเมื่อกี้โดน โอ้โหโอ้โหแย่งกันเลยแย่งกันใหญ่เลยถอยไหมถอยถอยดีกว่าเนาะผมไม่ไหวว่ะ หุยหุยหุยได้ได้ได้ว่ะได้ว่ะได้ว่ะ เราได้เว้ยเราได้ โห
Ultimate! Your team has destroyed a tower.
เนี่ยครับนี่คือ feeling สำหรับการเล่นมาได้18 นาทีแล้วนะครับ 17-18 นาทีแล้ว คือทำออกมาได้ เนียน smooth เหมือนเดิมนะครับทุกคนอยู่ในช่วงปลายๆเกมแล้วล่ะ โอเคเอาป้อมดีกว่าเรา มาสิมาสิ
An enemy
เราปล่อยให้คนอื่นดันไป
An ally has been defeated. Your team
เข้าไปลูกพ่อเข้าไปลูกพ่อ เอาป้อมเอาซี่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 
An enemy has been defeated.
เอาซี่เอาซี่เข้าไปลูกพ่อเข้าไปอีกนิด
Tower.
อีกนิดอีกนิดอีกนิดเข้าไปเข้าไป
Ally has been defeated.
จบเกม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 ลูกพ่อเรียบร้อยผมปิดจ็อบได้โอ้โห เกือบโดนเพื่อนด่าแล้วนะเนี่ย ก็โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างสำหรับ feeling ในการเล่นเกม ROV บนเจ้า ZERO 40 5G นะครับเป็นมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Infinix เนาะลื่นไหล smooth ดีครับภาพสวยกราฟิกสวยความร้อนควบคุมจัดการได้ดีครับเล่นต่อเนื่องก็ยังคงเล่นได้ลื่นไหล smooth ดีนะครับผมโอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่า
Come and get
กำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ